ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของ ปู่กู่แก้วตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็มี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องคอมเมนต์มาตาม เลขปู่กู่แก้วนะครับ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ยี่สิบห้าตุลาคมหกเจ็ดลาวพัฒนาออก แปดสามสองศูนย์ศูนย์สอง ครับเลขล่างก็ออกสองศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่กู่แก้วงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับงวดวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่กู่แก้ว บนล่างวิ่งรูดหกตัวเดียวพี่น้อง ครับปูมันไปเน้นที่หกสี่สี่หกนะครับเนาะ เป่าหกหก ออกศูนย์ สองศูนย์ ศูนย์สอง นะครับ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ในเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้ปูเพิ่นเพิ่งส่งมาให้เนาะพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ครับลาวพัฒนาปู่กู่แก้วนะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งรูดพี่น้อง สามตัวเดียวนะครับ ครับสามตัวเดียวแขนแขนพี่น้อง ครับส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ สามสี่ สามห้านะครับ สามหก สามเจ็ดนะครับ แต่ว่าปูเพิ่นเน้น เน้นบนได้อพี่น้องเด้อ เน้นที่บนนะครับ ครับปูเน้นที่สามสี่สามห้านะครับ ครับเน้นบนนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวในเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับวันจันทร์นะพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้นะพี่น้องวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่กูแก้ว บนล่างวิ่งรูดสามตัวเดียว ครับสามสี่สามห้า สามหกสามเจ็ด เน้นที่สามสี่สามห้านะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าบ่หลายหางพี่น้อง มีสามหกสามเจ็ดนำ ครับปู่เพิ่นจะเน้นที่บนนะครับเด้อ แต่ว่าเฮากันบนกันล่างไว้ก็ดี นะครับ ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับเนาะส่งมาสวยๆ นะครับเพอปู่เพิ่นก็บ่ค่อยสำบาย นี่ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบแปด ครับลาวพัฒนา วิ่งรูดสามตัวเดียว สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดบนพี่น้อง ครับเน้นสามสี่สามห้านาะครับเนาะ เอามักสอบตัวเด็กก็อย่าลืมพี่น้องกลับตัวไว้นำ ครับนี่คือปู่ส่งมาให้นะครับ คอยเข่าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกัน นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่กูแก้วเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันนะพี่น้องเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไปพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม